งานเกษตรจังหวัดเชียงใหม่จัดการประกวดพืชและผลไม้ท้องถิ่นที่มีขนาดใหญ่ยักษ์ครับรักษาเมล็ดพันธุ์แท้ไว้แล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจด้วยครับ สำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงใหม่ครับจัดการประกวดไม้ผลและพืชสวนภายในงานฤดูหนาวและโอท็อปของดีเมืองเชียงใหม่นะครับบริเวณด้านหลังศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับโดยมีเกษตรกรนำผลผลิตทั้งพืชผลต่างๆเข้าประกวดเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมส้มสายน้ำผึ้งฟักทองยักษ์ฟักทองเขียวยักษ์และก็กล้วยน้ำว้าเครือยักษ์นะครับโดยผลการประกวดปีนี้ครับฟักทองยักษ์ชนะเลิศเนี่ยมีน้ำหนักมากถึงสิบห้ากิโลกรัมนะครับลูกนี้เลยนะครับเขาว่าเป็นของนายวันชัยเกตสุภาพงศ์ชาวบ้านอำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับส่วนเจ้าฟักเขียวนี่หนักเกือบยี่สิบกิโลกรัมครับเป็นของนายคณิตขยันกิจชาวบ้านอำเภอพร้าวนะครับแล้วก็เจ้ากล้วยน้ำว้าเครือใหญ่นี่นะครับมีเครือใหญ่มากมีกว่าสิบหวีเลยในเครือเดียวกันแต่ละหวีเนี่ยมีมากกว่าสิบลูกด้วยรวมเครือเดียวเนี่ยมีถึงหนึ่งร้อยห้าสิบลูก
โอ้โฮ อื้อฮือ ทานยังไงหมด <laughs>
นะครับโอ้โห นะฮะชนะเลิศปีนี้ครับเป็นของนางอวนกันธนะชาวบ้านอำเภอเสมิงนะครับส่วนมะพร้าวน้ำหอมมีผลดกแล้วก็มีก้นเป็นสามกลีบชนะเลิศเป็นของนายเสริมศรีวิทะชาวบ้านอำเภอจอมทองรวมถึงรางวัลสุดท้ายครับน้ำส้มสายน้ำผึ้งรสหวานอมเปรี้ยวของนายถนอมศักดิ์ชาวบ้านอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ครับ
สุดยอดจริงๆค่ะ
โอ้โห
อยากปรบมือดังๆให้เลยนะคะ ทางด้านของนายเจษฎากาบชัยหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ บอกว่าการจัดงานเพื่อให้เกษตรกรนำผลผลิตที่เป็นพืชพันธุ์แท้เนี่ยเอามาประกวดกัน และยังได้เมล็ดพืชพันธุ์ที่ดีเอาไว้ขยายผลให้เกษตรกรต่อไปด้วยนะคะ ถือเป็นการส่งเสริมความมั่นคงทางอาหารหลายชนิด ทั้งฟักทองฟักเขียวก็สามารถเก็บไว้ได้นานหลายเดือน บางชนิดก็สร้างรายได้เป็นอย่างดี อย่างปีนี้ฟักทองราคากิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ตกลูกนึงก็ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะคะ บางลูกมีขนาดใหญ่ก็ได้ราคา สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาททีเดียวค่ะ
โอ้โห